ชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม คุณได้เจ็ดเหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้สิบดาบกลับหัวนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณกุมต้องระวังเรื่องของการเงินนะคะ จะต้องแบบใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ มีการวางแผนดีๆ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมด้วย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็จะมีความอดทนน้อยกว่าปกตินะคะ โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย แฟนอ่ะได้สิบดาบกลับหัวไม่ดีนะคะ เพราะว่าปัญหาหลักๆ ปัญหาที่ทำให้เขาไม่สบายใจอ่ะที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตนะคะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังแก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะใส่ใจกับคุณเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องการทะเลาะกันวันนี้คิดว่าก็น่าจะยังคืนดีกันไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ มีไพ่ The Situation will improve แล้วก็ Engagement แต่ไม่ต้องห่วง เร็วๆนี้เดี๋ยวได้เคลียร์ใจนะคะ ถึงแม้ไม่ใช่วันนี้ก็ตามนะ เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นแน่นอนค่ะ คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสได้ return กับคนรักเก่านะ เพราะว่าเขายังไม่จบกับคุณ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะ